<laughs> สั่นขนถ่า <laughs> สั่นขนถ่าพี่น้อง โอ้ย เช็ดเหื่อก่อน แนวขี้เหี่ย <laughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ พ้อกับอิหล้าฟ้าผ่ากินคนลาวสาวเว้าพื้นคือเก่าพี่น้อง อย่าย่างผ่านไฟสิ
กินนำแน่ แนวขี้เหี่ย
<laughs> วันนี้มากับเพื่อนสาวนะคะ <laughs> วันนี้มากับเพื่อนสาวนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เจ๊รุ้งนะคะ วันนี้มากับเจ๊รุ้งนะคะ
ฉันสวยบ่
วันนี้เราจะมากินแนวขี้เหี่ย หมากกระดองแดงนะคะ เขาเรียกว่าหมากอะไร หมาก
มานี่เด้อ
เขาเรียกว่าหมากอีหยัง หมาก <laughs> บักเสาวรสเนาะ เขาเรียกว่า แม่นบ่ เสาวรสนะคะ
ถ้าสมมุติว่าอยู่บ้านก่อนเขาสิฮ้องว่าหมากนอด
หมากนอดบ่
อันนี้หมากนอด แต่ว่าอยู่คนไทยเขาสิฮ้องว่าหมากเสาวรส
บ่
แม่น
มา ลองลูกแรก เฮ็ดพริก เฮ็ดหยังเกลือแจ่วมาแล้ว ปาด <laughs> โอ้ย อีนี่ ป๊าด พี่น้อง เอาบ่วงเฮ้ย ไปเอาบ่วงเฮ้ย ได้อยู่พี่น้อง แนวขี้เหี่ยยามแลงนี่ เกลือแจ่วเฮา หวดหวดหวดเข้า เกลือแจ่วนะจ๊ะ ต่วยเลยค่ะ
อะไรเป็นเกลือแจ่ว
เฮ้ย แซ่บ แซ่บมาก
ก็ใส่ไปเลย
หมากเสาวรสนะคะ พี่น้อง มันเลิศเนาะ อันนี้มันกินได้บ่นี่ อันนี้ พี่น้อง ยวงขาวๆ มันกินได้บ่นี่
กินบ่ได้
ตั้งแต่เกิดมาอีหล้าเขาก็จะเคยกิน เว้าอีหลี ความซื่อความสัตย์นะคะ ซดเกลือแจ่วอีกเนี่ย
โอ้ย เจ็บท้องมากเลยบัดนี้ เนี่ย
อย่าฟ้าว
หาแต่แนวขี้เหี่ยมาให้
รสชาติจริง ก็สิเคยกินกันแหละเนาะ แต่ว่าอีหล้าเพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิต เว้าอีหลี ไม่ตอแหลค่ะ ครั้งแรกในชีวิตของอีหล้านะคะ ถ้าไปเห็นนำป่านำดง อีหล้าเตะถิ่ม เว้าอีหลี <laughs> อีหลี ถ้าไปเห็นนำป่านำดง อีหล้าเห็นเขาขายแหม กิโลหนึ่ง 40 บาท อีหล้าเลยถามว่าหมากอีหยัง หมากเสาวรสกินได้ เอาไปกินส้ม เพิ่นว่าเฮ็ดเกลือแจ่วโรยใส่ เพิ่นว่า ก็เลยซื้อมา พี่น้อง เนี่ย มันเป็นจังซี่
สามเหลี่ยม
เกลือแจ่วนะคะ เกลือแจ่วโฮย โอ้ย เหี่ยใส่เฮือนกูพร้อม ซดบัดนี้ ป๊าด หอมคัก หอมเนาะ หอมส้ม ส้มๆ หวานๆ
ตามร้านอาหารเขาจะไปเฮ็ดน้ำเสาวรส ปั่นพี่น้อง เป็น เห็นบ่
เฮ้ย มันก็เป็นตาซดแท้ของเจ้าเฮ้ย บ่ จะเฮ็ดจั่งใดคือเป็นตาซดแท้ ผัวข่อยเฮ็ดจั่งใดว่ามันเป็นจั่งนั้นก็คือขี้เด็กน้อยเนาะ <laughs> อีหลีเหรอ <laughs> หาแนวขี้หยอดยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง เมาค้าง กินเมาค้างคือสิส่วงคัก เนาะ โอ้ย ขอซดพริกเกลือก่อน พี่น้อง เลิศ ฟังแต่เสียงซด หลบไปสั่น เบิดพุ้นละสองเฟียงพี่น้อง
เบิดพุ้นละหมาก
โอ้ย เฮ้ย มันก็เป็นจังซี่ เฮ้ย ลองหน่วยใหญ่ๆ เบิ่งค่ะ เออ ลองหน่วยน้อยๆ นี่เบิ่งค่ะ
มันบ่แม่นหมากโม
รสอันเดียวกันบ่ ลองหน่วยน้อยๆ เออ มันสิปาดหน่วยใหญ่ เอาอีกก่อนพี่น้อง จักหน่วยสองหน่วย กินมันเบิดบ่เฮ้ย ไปเอาทิชชู่มาให้แหน่อีนี่ อีลุงนะคะ วันนี้มากับเจ๊ลุงนะคะ เราจะเอาอันบนหรืออันล่าง เธอก็ปาดให้มัน เออ
อุ้ย ตัวนี้ดิบ
ดิบบ่
ตัวนี้ดิบจ้ะพี่น้อง
ยังสุกไม่เต็มที่นะคะ
ดิบก็คือส้มนะตรงเนี้ย
ส้มบ่
ส้มตัว ผู้ใดเมามา กินหมากอันนี้ผู้ดีส่วงเลย
อีหลี ซดสองคำพี่น้อง ผู้ใดเมาค้าง เมามาแต่แบบแห้งจังซี้แหม อย่าฟ้าวเด้อ ข่อยคุเล่คือผัวข่อยเฮ็ดก่อน จักผัวจักเมียละนั่งอยู่นี่ กูก็ย้านคือกัน
เห็นไหมทุกคน
เอ้ย เหี่ยละ เด้ เด้ มาเด้อ โอ้ มีแฮงฮอดปอดพุ้นพี่น้องเอ้ย ส่วง
ส้มพี่น้อง ไปนะครับ
โอ้ย เหงื่อข่อยแตก มา อีหล่าสู้ต่อ อีกจักหน่วยหนึ่งพี่น้อง อันนี้เว้าจากความจริงนะคะ ไม่เคยกินเลย บ่เคยกินนะคะ เห็นเขาขายก็เลยซื้อมานี่ กิโลละ 40 บาท โอ้ โอ้ น้ำคือเหี่ย น้ำเหี่ยพี่น้อง หน่วยสุกนี่สิหวานหวาน หวานหลายกว่าส้ม รสหวานจะหลายกว่ารสเปรี้ยว เห็นเขากินอยู่ แต่อีหล่าบ่กล้ากิน ย้าน แต่ว่ามื้อนี้ได้กินแล้วล่ะ อีหลีเด้ ครั้งแรกในชีวิต ถ้าเห็นตามป่าตามดงก็คือเตะถิ่ม อีหล่าเว้าความซื่อนี่ โอ้ย สมาส่วงแท้เด้ มีแฮงพี่น้องเอ้ย ตอนซดก็กะเลิดดีเนาะ ตอนออกก็คือสิกะเลิดดี <laughs> เมนูยั่วน้ำลายพี่น้อง เห็นบ่ ไม่เปรี้ยวเลย จะออกรสหวาน ถ้ามันสุกแฮงบ่เปรี้ยวเลย สิออกหวานๆ เปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ซ่อนรสเปรี้ยวไว้อยู่ เสาวรสนี่บ่ หมากเสาวรส เห็นอยู่ป่าอยู่ดงบัดนี้ อย่าให้อีหล่าเห็นบัดนี้ อีหลีดับบอกเลย สูญพันธุ์ คันให้อีหล่าเห็นบัดนี้ กินมันเบิดพี่น้อง กินมันเบิด มื้อแลงนี่บ่ต้องหลับบ่ต้องนอน เปลือกหนาเด้พี่น้อง เปลือกหนา เปลือกแข็ง ปาดจนสิบ่อยากเข้า ขออนุญาตปาดก่อน เปลือกหนา เปลือกแข็ง ปาดจนสิบ่อยากเข้าพี่น้อง เกลือแก้วมา หน่วยนี่หน่วยใหญ่สุดพี่น้อง ป๊าด ว่าซั่น บุ้ย โอ้ย โอ้ย เหี่ย เหี่ย เห็นบ่ มันหลายโพด ดูดมือโซ่อีก ดูดมือโซ่เป็นหนึ่งกรุ๊ป หมากเสาวรสนะคะ จักบ้านอีหล่าเอิ้นหมากอิหยังบ่รู้ เพิ่นพาเอิ้นก็เอิ้นนำเพิ่น ต่อไปถ้าอีหล่าเห็นอยู่ป่าอยู่ดง อีหล่าสิผ่าเบิ่ง ถ้าเห็นเป็นแบบนี้ก็คือ เกลือแจ่วมาเลยจ้า เข้าป่าปุ๊บ เห็นหมากอันนี้ปุ๊บ สิลองผ่าเบิ่งเลย ถ้าเป็นจั่งซี้กินแบบนี้ก็คือ ดับเลยป่านั่นน่ะ ผัวข้อยทนส้มบ่ไหวไปละ ขออนุญาตค่ะ ยวงขาวๆ นี่มันเข้าปากข่อย ส้มว่าซั่น เบิด มันกินได้บ่ยวงขาวๆ นี่ฮะ เนี่ย ยวงขาวๆ นี่มันสิออกมาจั่งซี้ นี่ นี่ กินได้บ่ กินได้หรือบ่ได้ก็คอมเมนต์กันแหน่เด้อ ซดเกลือแจ่วก่อน ว้าย คืนนี้เราจะนอนเฝ้าห้องน้ำกันนะ ห้าหน่วยพี่น้อง กินจนเบิดเลยห้าหน่วย แซ่บ ว่าแต่เคยกิน มึงเหื่อข่อยแตก เหื่อข่อยแตก โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ อีหล้าลากันไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง กับเมนูส้มแข้วค่ะ เสาวรสพริกเกลือ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ผู้ใดสนใจครีมทักแชทได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วมื้อนี้ ถืกใจคัก